สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยต้อมอินเตอร์ภาพยนตร์จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งภาพประกอบบางส่วนนะครับช่องเราก็ขอขอบคุณทางต้อมอินเตอร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราววันนี้นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับในจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็เป็นหน่วย น้องใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับซึ่งหน่วยนี้ก็ เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็รับจัดฉายภาพยนตร์ในระบบดิจิตอลนะครับมีหนังหลายๆรูปแบบให้คอยต้อนรับเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับก็เบอร์โทรนี้นะครับบนจอนี้นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามก็ได้นะครับสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็แนะนำกันได้เลยนะครับสำหรับต้อมอินเตอร์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังน้องใหม่อีกหนึ่งจอนะครับที่ช่องของเราได้นำมารวบรวมไว้ อีกหนึ่งหน่วยนะครับในช่องของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ 400 กว่าหน่วยแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของหนังกลางแปลงนะครับก็ มีข้อมูลจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็จะนำมาไว้ที่นี่นะครับให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นหน่วยอะไรนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ